การวางผังบ้านเรือนไทยนั้นหน้าบ้านจะหันไปทิศทางใดก็ได้ยกเว้นทิศตะวันตก เช่นหันให้แนวยาวตามตรงกับทิศตะวันออกทิศตะวันตกเพื่อเลี่ยงแสงแดด และให้บ้านได้รับลมเต็มที่จากทางทิศใต้ ส่วนทางขึ้นบ้านหันออกไปสู่ถนนหรือคลอง บ้านไทยระบายลมผ่านร่องตามพื้นกระดานผนังและหน้าจั่ว ห้องต่างๆจึงตั้งอยู่ตรงส่วนใดของชานบ้านก็ได้เพราะสามารถระบายลมได้ตลอด การวางผังบ้านอย่างเสรีเช่นนี้มีสิ่งสำคัญอยู่สิ่งเดียวคือหัวนอนของผู้อยู่อาศัยจะต้องหันไปทางทิศใต้ซึ่งถือเป็นทิศมงคล ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน